หนึ่งหก
หนึ่งนาทีหก
หนึ่งนาทีสิบหกวิ
เดี๋ยวดูเอียดูเอียนี่
ดูโก้ดูโก้
Take your marks.
เอียอยู่ไหนวะ
รูรูรูเจ็ดเหรอ
อ๋อนี่นี่นี่
รูเจ็ดหมวกเขียวนะ นั่งแห้งๆอยู่นั่นน่ะ
เวลาอะไร
หนึ่งหนึ่งหก
รายการที่สามสองสามชุดที่ห้า ลู่ที่หนึ่งลุงโค้ชสวิงที ลู่ที่สามแทนทองเอออต้า ลู่ที่สี่ปราณติตาโตโตสวิงขวัญ ลู่ที่ห้าฐานทรัพย์คิวตีเจดีใหญ่ ลู่ที่หกธนัทคิวตีเจดีใหญ่ ลู่ที่เจ็ดทศวรรษชมรมว่ายน้ำท่าม่วง และลู่ที่แปดปุณวัฒน์ทีมโชสมัย
เตรียมตัวซื้อได้เลย ไม่บอกมา ซื้อของเล่น